นะคะก็สามารถไปต่อได้เงินยังไม่ได้ถือว่าศูนย์นะคะแต่ว่ามีปัญหาที่การบริหารจัดการแล้วก็ที่สำคัญอาจารย์วิวัฒน์ชัยอาจารย์เน้นมาก
ครับ
อาจารย์บอกว่า จะปล่อยให้ล้มไม่ได้แน่นอน
ครับผม
และดูท่าทีแล้วก็คงจะไม่ล้มง่ายๆถูกไหมคะถ้าเราบริหารจัดการดีจริงๆ
ครับ คือมันเป็นการทำลายระบบสหกรณ์ทั้งประเทศทำลายพระราชบัญญัติสหกรณ์ที่เราร่างกันมานะครับ เป็นกฎหมายนะครับ
อืม
เจ็ดพัน สหกรณ์ออมทรัพย์ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน ไอ้ หนึ่งพันสามร้อย สหกรณ์เครดิตยูเนียน รวมแล้วร่วมหมื่นสหกรณ์ซึ่งมีสมาชิกรวมเรือนล้านครับ
ค่ะ
ผมบอกอย่างนี้มันเหมือนเป็นภัยพิบัติทางการเงิน เหมือนกับน้ำท่วม เหมือนกับไฟไหม้ ผมบอกเลยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจะอยู่นิ่งเฉย
ค่ะ
ไม่ตอบรับทำเป็นไม่สนใจไม่ได้ ต้องออกมาแก้ปัญหา
ค่ะ ค่ะ
มาเยียวยาหาเงินสักก้อนหนึ่งมาผ่อนคลายคนที่เดือดร้อน ที่เป็นสมาชิกของจันเนี่ยเหมือนกับน้ำท่วมสักจังหวัดหนึ่งเนี่ยน้ำท่วมสุราษฎร์อันนี้ผมบอกเลยน้ำท่วมออมอ่ายูเนียนของจันทร์เขาเรียกว่าภัยพิบัติทางการเงินทางการออมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่อยากจะเรียกศัพท์ตัวนี้ครับ
ค่ะทางรายการเราได้ติดต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณยุคลลิ้มแหลมทองท่านนั่งเป็นรองนายกด้วยนะคะแต่ว่าท่านก็อยากจะให้ทางอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นคนพูดนะคะแต่ว่ากรมกรมนี้เราก็พยายามติดต่อตัวอธิบดีก็ไม่ได้ท่านมาคุยด้วยนะคะไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์มีประเด็นพอสมควรทีเดียวนะคะในการทำงานนะคะต้องถามตัวกรมด้วยว่าตัวกรมเนี่ยตกลงรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ได้ทำงานอย่างที่ควรจะทำไหมตรวจสอบหรือเปล่าหรือกรมเจอต่อหรือ หรือต่อไปอยู่ในกรมเนี่ยไม่ทราบค่ะข่าวมันออกมาโทนี้หมดเลยนะคะทีนี้มาที่ผอ.กิติก้องค่ะยังต้องถามประเด็นเหล่านี้ค่ะเพราะว่าการตรวจสอบในลักษณะแบบนี้แล้วมันมีข่าวว่ารู้จักคนใหญ่คนโตอยู่กับที่ดังๆนะคะมีเครือข่ายหนาแน่นขนาดใช้คำว่ามาเฟียในสหกรณ์กันได้นี่นะคะ ดี เอส ไอ รู้สึกว่าตอนนี้มีอุปสรรคหรือลูกระนาดในการตรวจสอบไหมคะว่าบางจุดเอื้อมไม่ถึงหรือว่าบางจุดแตะไม่ได้จริงๆที่ฉันถามแบบนี้ท่านต้องตอบว่าไม่มีอยู่แล้วนะคะแต่เอาแค่ว่ามีปัญหาหรือเปล่าตอนนี้ค่ะ
ไม่มีครับยืนยันได้เลยครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนครับว่าคือถ้าเท่าที่ผ่านมานะครับคือคือ ดี เอส ไอ น่ะเราเป็นหน่วยสอบสวนพิเศษ นะครับอำนาจพิเศษตามกฎหมายเราก็มีนะครับในการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆเราก็มีนะครับแล้วถ้าผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าหลักในการทำงานของผมผมก็มองว่า ในการทำงานคดีด้านสอบสวนเนี่ยคือหนึ่งผมมองว่ามีการกระทำตามที่เขากล่าวหาร้องเรียนหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับหนึ่งสองก็คือ ถ้ามีจริงการกระทำนั้นเนี่ยกฎหมายบอกว่าผิดไหมกฎหมายอาญานะครับ นะครับถ้าผิด และสำคัญคือมีพยานหลักฐานไหม ถ้าเรายึดหลักสามอย่างนี้นะครับเราก็เดินหน้าได้ต่อไม่ว่าจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งตัวผมเองก็ตามนะครับถ้าผมทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือ บิดผิดผันไปผมก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับถ้าเรามองหลักนี้แล้วเนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย
อืม
ครับ
ค่ะเอ่อแต่ถึงแม้จะเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษแต่ว่าในบ้านเมืองเรามีคนพิเศษกับคนวิเศษเยอะนะคะ
ครับ
<laughs> กรมสอบสวนคดีพิเศษจะจะยัง คือจะยังไม่ได้ล้วงไปถึงคนที่เกี่ยวข้องอื่นๆหรือทรัพย์สินอื่นที่เหมือนกับพูดง่ายๆนะคะเป็นนอมินีอะไรใช่ไหมคะคืออาจจะไม่ได้ถือในชื่อคนที่ถูกกล่าวหาแต่ว่าเป็นนอมินีเอ๊ะรู้จักกันถือในนามคนนี้จะยังไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะ
คืออย่างที่เรียนตอนแรกครับว่าในหลักการทำคดีนี้เราคุยกันแล้วว่าให้ข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานนำทางเรา
อ๋อ
นะครับไม่ใช่ว่า
ทีละขั้น
ใช่ครับไม่ใช่ว่าเอาความรู้สึกหรือสมมติฐานของเราโดยขาดเหตุและผลหรือหลักฐานนะครับถ้าพยานหลักฐานข้อเท็จจริงหลักฐานนำทางตรงไหนนะครับกฎหมายบอกว่าผิดก็ต้องผิด นะครับมันมันจะไปหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วมันจะมันจะเป็นคำตอบที่ทำให้ทุกคนต้องยอมรับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรียนเคยสัมภาษณ์ท่านผอ.ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เรียนต้องการให้ท่านเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งว่าคือทำคดีนี้ของสหกรณ์เนี่ยนะคะกับที่เราตรวจสอบกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเนี่ยนะคะ ขออภัยอ่ะถูกต้องแชร์ลูกโซ่คือลักษณะยังไม่เหมือนกันนะคะ
คือในรูปแบบของของของการกระทำและพยานหลักฐานเนี่ยยังไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะว่ากิจกรรมสหกรณ์เนี่ยเขามีอยู่จริง
ค่ะ
นะครับ ที่ผ่านมาอย่างที่เรียนนะครับว่าตั้งเกือบสามสิบปีนะครับเขาก็เขาก็ดำเนินกิจการมามาตลอดเพียงแต่ถ้าคุณจอมขวัญไปมองในส่วนในส่วนของยี่สิบเจ็ดบริษัท
อ่า
นะครับว่าเหมือนเหมือนกับว่าตั้งขึ้นมาหลอกๆหรือเปล่า
อ่า
นะครับอันนั้นก็มองได้แต่เรามองว่าไอ้นั่นคือส่วนหนึ่งของการกระทำเรื่องการยักยอก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในมุมนี้แล้วเนี่ย เรามองว่าเป็นเรื่องของการยักยอกแล้วเนี่ย ตรงตรงยี่สิบเจ็ดรายการเนี่ย เป็นเรื่องของพยานฐานพูดง่ายๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยณวันนี้มันยังมองไม่ได้นะครับว่าเป็นเป็นตรงนั้นคือถ้ามองอย่างชาวบ้านมองก็มองได้เพราะถ้าไปมองงั้นเนี่ยมันอาจจะทางคดีมันจะจะอาจจะบิดบิดบิดไปนะครับ
ค่ะถ้าดูเปรียบเทียบแล้วที่ฉันตัด ยี่สิบเจ็ด บริษัทที่เป็นที่เป็นบริษัทที่ถูกกล่าวหาก่อนเนี่ยนะคะแต่ว่าดูแล้วลักษณะการบริหารจัดการเนี่ยเข้าใจถูกไหมคะว่าถ้าการบริหารจัดการสามารถเข้ามาแก้ปัญหาได้ตัวสหกรณ์ไม่มีปัญหาแล้วก็หนี้ไม่สูญคือไม่ใช่หนี้ไม่สูญคือเงินยังไม่สูญสำหรับสมาชิก
อ่า ครับ ครับต้องต้องคิดอย่างนี้ครับว่าอย่างที่ท่านเผด็จได้กล่าวนะครับว่า ลูกหนี้ชั้นดีก็มี
อืม
นะครับจำนวนเยอะกว่าด้วยแต่ว่าตัวมูลหนี้ อาจจะน้อยกว่าแต่ถ้ายังมีการชำระตามปกตินะครับประกอบกับสินทรัพย์ของสหกรณ์ทั้งหลักประกันสหกรณ์และตัวทรัพย์สินของสหกรณ์ก็มีอยู่เยอะ ถ้าบริหารจัดการดีๆอาจจะคือความคิดผมนะครับ เหมือนกับว่าเราขายทรัพย์สินบางส่วนไหม นะครับแล้วก็อาจจะลดเรื่องดอกเบี้ยเงินปันผล แล้วก็ค่อยๆประคองกันไปนะครับอาจจะมาคุยกันใหม่ว่า
อืม
รับดอกเบี้ยไปก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งถอนหมด
ค่ะ
นะครับถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจที่จะรักษาบ้านหลังนี้ให้อยู่ต่อเนี่ยผมว่าทำได้
อืม
นะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นงานของ ดี เอส ไอ กับปปงคือตอนนี้คือตรวจสอบในกรณีของตัวบุคคล
ครับ
นะคะยังไม่ใช่เป็นความผิดองค์กรไม่ใช่นะคะ
ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
องค์กรไม่เกี่ยวเลยนะคะอันนี้คือที่ตัวบุคคลล้วนๆนะคะและปัญหาคือจุดของการบริหารจัดการค่ะคุณผู้ชมถ้าแก้จุดนี้ได้ไปต่อได้แน่ๆนะคะเน้นต้องปิดท้ายที่ผู้ช่วยเผด็จค่ะท่าน
ไม่เกี่ยวเลยครับ ครับครับ ครับ ครับ
เอ่อทั้งอาจารย์วิวัฒน์ชัยแล้วก็คุณประเดชก็บอกตรงกันบอกว่าคือต้องการให้เข้ามาช่วย เพราะคำว่าเข้ามาช่วยคือมาแก้ให้ตรงจุดคือมีปัญหาที่การบริหารจัดการนะคะ
ครับ
ตอนนี้ต้องเป็นระดับรัฐมนตรีว่าการแล้วใช่ไหมคะ
ครับคือผมผมเห็นว่าจริงๆในอำนาจตามกฎหมายเนี่ยมันอยู่ที่อธิบดีกรมส่งเสริมนะครับ
ค่ะ
แต่คนที่จะกำกับดูแลก็คือรัฐมนตรีว่าการ
ค่ะ
ท่านยุคลลิ้มแหลมทอง
ค่ะ
ที่ถ้าท่านให้ความสำคัญมาดูในรายละเอียดอย่างที่ท่านได้ส่งเจ้าหน้าที่มาดูทั้งหมดแล้วเมื่อเราดู cash flow หรือการไหลของเงินบอกมันก็สามารถบอกได้แล้วนะครับว่าเราจะทำอย่างไร ส่วนสมาชิกนั้นผมถามและหลายคนบอกว่า ขอให้ได้เงินคืนอย่าให้ศูนย์
อืม
เรื่องหนึ่งหนึ่งที่สองเบิกได้มาใช้จ่ายได้บ้างรอหลายปีก็รอได้
อืม
เพราะดีว่าเป็นหนี้ศูนย์แล้วไม่มีจะใช้ไม่มีจะกินอย่างเงี้ยเขาก็ทนได้เพราะวันนี้เริ่มทำใจได้แล้วครับว่าโอเครอได้แต่ว่าขอให้เราไปรอดคือ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาหาผมต้องการให้อยู่ประเด็นนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่ดรวิวัฒน์ชัยบอกว่า ถ้าเราปล่อยให้สหกรณ์ล้มเนี่ยมันพันไปหมดเลย
ค่ะ
ทีนี้เสียงที่เสียก็คือเสียไปแต่ว่าเรามีวิธีทำได้โดยรัฐบาลเข้ามาดูแลครับ
ค่ะ อืม
ผมว่าถ้าในกรณีถ้าเกิดเสียจริงอย่างที่ผมเรียนแต่แรกว่าถ้าคุณสุภชัยเขาเอาเงินมาให้แล้วทำได้ทุกอย่างก็จบแล้วครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีจริงๆเกิดปัญหาอย่างที่ว่ารัฐบาลต้องเข้ามาดูแล
ค่ะ
ถ้ารัฐบาลดูแลปั๊บแล้วก็หาผู้บริหารอย่างที่ ท่านผอ.ว่านี่นะครับ ก็ไปรอดครับ แล้วก็เราดูกันเอาผู้มีฝีมือมาดูมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเย็นเลยครับเพราะทำมาสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
สมาชิกก็มีแล้วสถานที่ก็มีเจ้าหน้าที่ก็มีความชำนาญผมว่าก็ไปรอดครับ
คนที่เข้ามาต้องเป็นคนละขั้วคุณสุภชัยด้วยป่ะคะ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น
ค่ะค่ะค่ะไม่
แล้วแล้วตาม
ครับ
เกี่ยวค่ะ
กฎหมายครับหกเดือนนะครับกรมส่งเสริมและก็กระทรวงเกษตรสหกรณ์สามารถส่งคนเข้ามารักษาการได้หกเดือนเลยครับถ้าเกิดมีปัญหาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
สามารถส่งคนมาดำเนินการได้เลยแต่ไม่ทราบท่านรัฐมนตรีท่านทราบเรื่องเหล่านี้ไหม
อืม ค่ะ เอ๊ะ เอ่อ ผู้ช่วยคะ เอ่อ ทางคุณสุภชัยเนี่ย สมาชิกยังสามารถติดต่อได้ไหมคะ พูดคุย โทรหา
ก็คง ท่านก็คงไม่อยากรับโทรศัพท์หรือไม่อยากจะพูดคุยเพราะว่าทุกคนก็มาจะมาถอนเงินอย่างเดียวครับคือว่ามีความแต่เดือดร้อนเพราะเขาเขาก็คงไม่ค่อยอยากพบเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าในข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
คือผมก็เห็นใจเขานะครับเพราะว่าถ้าคนก็อยากจะถามว่าจะได้ไหมวันนี้ได้เท่าไหร่
เพราะฉะนั้น
วันนี้ได้เป็นล้านไหม แล้วมันก็มันก็ไม่อยากจะไม่อยากจะพบใครหรอกครับในของธรรมดาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านก็พยายามจะแก้ไขอะผมดูแล้วอะ
ค่ะ
แต่เพียงว่าเราก็ต้องรอดูกันครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เท่าที่เราคุยกับทั้งสามท่านมานะคะ เดี๋ยวรอดูวันศุกร์นะคะ แต่วันศุกร์คงจะไม่ใช่หัวเลี้ยวหัวต่ออะไรมากมาย เท่ากับวันที่หนึ่งสิงหาคม ซึ่งเป็นวันที่นัดว่าจะจ่ายเงินให้กับสมาชิกนะคะ เพราะว่าวันศุกร์นั้นก็จะเป็นหน้าที่ของทาง ดี เอส ไอ ที่ก็แค่ให้เขามารับทราบข้อกล่าวหา ซึ่งก็เป็นข่าวอยู่แล้ว รายชื่อสี่คนกับข้อกล่าวหาที่ว่าคือการยักยอกนะคะ ยักยอกที่ว่านี้ก็คือมีมูลค่าอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่น สองพัน ล้านบาทเอาตัวเลขถ้วนๆนะคะในขณะที่การตรวจสอบถ้าสาวกลับไปต้องดูที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็รัฐมนตรีช่วยนะคะที่ดูกรมนี้เป็นพิเศษด้วยนะคะว่าตกลงแล้วไปเกิดสะดุดตรงไหนทำไมการตรวจสอบถึงไม่เดินในขณะที่หน่วยงานสังกัดกระทรวงเดียวกันแต่คนละกรมเนี่ยตรวจสอบมาแล้ว สี่ห้า ปีแล้วก็ส่งเรื่องไปแล้วทำไมถึงไม่เดินหน้านะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้การตั้งข้อสังเกตจากสังคมที่ออกมาตามข่าวคือตกลงแล้วเนี่ยที่การตรวจสอบมันไม่เดินหรือว่าแตะต้องกันไม่ได้ยังคงอยู่ได้เนี่ยตกลงแล้ว มีมีขายใหญ่หรือเปล่าดิฉันไม่ทราบนะคะก็เป็นข่าวออกมามีขายใหญ่เครือข่ายแน่นหนารู้จักคนใหญ่คนโตที่ใหญ่ที่โตอภินิหารปฏิหารอะไรหรือเปล่านะคะแต่ของจริงก็คือว่าเงินของคนที่เขาเอาไปไว้ในสหกรณ์เขาต้องได้นะคะนี่ต่างหากที่ต้องแก้ไขก่อนให้รวดเร็วที่สุดเพราะว่าสมาชิกระส่ำไปหมดแล้วและสมาชิกไม่ใช่แค่ ห้าหมื่น กว่าคนของสหกรณ์ที่นี่เท่านั้นนะคะอย่าลืมว่าสมาชิกของสหกรณ์อื่น ที่มาผูกโยงกับสหกรณ์ที่นี่ด้วยเนี่ยก็ไปกันหมดแล้วนะคะสภาพจิตใจรอดูนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลจะจัดการอย่างไรคือมันง่ายที่สุดค่ะรัฐบาลลงมาแล้วก็ช่วยกันดูว่าจะสามารถรักษาสภาพคล่องหรือองค์กรนี้ไว้ได้อย่างไรไม่ให้มันล้มไปทั้งระบบส่วนคนผิดต้องว่าไปตามผิดนะคะขอให้ไม่สะดุดต่อแล้วกันนะคะเรื่องนี้วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านที่ให้ข้อมูลกับรายการนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการนะคะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าให้ถ้ามีประเด็นคืบหน้าประเด็นใหญ่เรามาคุยกันอีกสำหรับสมาชิกสหกรณ์ที่นี่เป็นพิเศษนะคะอีกสักครู่ข่าวค้นคอนเนชั่นนะคะวันนี้คมชัดลึกลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ